หอมเนี่ย ไปจ่งไว้ มีเวลาดูแล ตอนนี้พันได้สุก หน่วยนี้กำลังหลายเลยพี่น้อง สีดาต้นนี้ หอมเนี่ย ไปจ่งไว้ มีเวลาดูแล บ่ได้ห่อไว้เลยเด้ คนดูจังซี่ล่ะ หอมเนี่ย ไปจ่งไว้ มีเวลาดูแล มีเวลาดูแล มีฮอดเวลาสิมาห่อหมากสีดา ดูคักดูแน่ <laughs> นี่หน่วยนี่กินว่าพี่ พอละต้นทุเรียนข่อยนะ กินหลายกินหลาย มีเวลาดูแล จ่งเวลาไปได้หัก จ่งไว้อัน หน่วยละอันก็พอ หน่วยละง่า จั่งบ่หัก จั่งใหญ่ มา เอาให้เบิ่ง หอมเนี่ย ไปจ่งไว้ พี่น้อง พี่น้องว่าจะเป็นตากินบ่หน่วยนี่ มันสุกแล้วบ่ มีเวลาดูแล หอมเนี่ย ไปจ่งไว้ มีฮอดเวลาสิมาห่อหมากสีดา ดูคักดูแน่ <laughs> นี่หน่วยนี่กินว่าพี่ แดดคัก ตอนนี้พ่อได้สุก หน่วยนี้กำลังหลายเลยพี่น้อง สีดาต้นนี้แล้วมัน ขนาดต้นทุเรียนเขาเนี่ย กินได้กินได้ ไปหอบเฟี้ยงให้งัวบ่หัน ไปกินบักหวานๆจะกินพอกินบ่พี่น้องว่านะ พอกินละบ่หวานละบ่เนาะ เวลาดูแล หวานอยู่ ไปหอบเฟี้ยงให้งัวบ่หัน ไปกินบักหวานๆจะกินพอกินบ่พี่น้องว่านะ พอกินละบ่หวานละบ่เนาะ สุกเลยพี่น้องพริกละ กินได้เยอะหน่อยเนี่ย กินได้กินได้กินได้ ตอนนี้พ่อได้สุก หน่วยนี้กำลังหลายเลยพี่น้อง สีดาต้นนี้ ไปหอบเฟี้ยงให้งัวบ่หัน ไปกินบักหวานๆจะกินพอกินบ่พี่น้องว่านะ พอกินละบ่หวานละบ่เนาะ แดดคัก อะไร หอมเนี่ย เอาไปจ้องไว้ แดดคัก อะไร <laughs> มองให้กับ แดดคัก ตลาดมัน ขนาดต้นทุเรียนเขาเนี่ย กินได้กินได้ ไปหอบเฟี้ยงให้งัวบางหัน จะกินบักหวานๆจะกินพอกินบ่พี่น้องว่านะ พอกินละบ่หวานละบ่นอ สมอยากหวานๆอยู่ เดี๋ยวมาหดในมือเนี่ย หวานอยู่ น้องต้นมักซิดา ไม่เมื่อยแม่อยากกินนั่นหวาน มันเบาหวานถามหาข่อยแล้วบ่พี่น้องเอ้ย แดดคัก อะไร บ่ได้ห่อไว้เลยเด้ คนดูจังซี่ล่ะ น้องต้นมักซิดา ไม่เมื่อยแม่อยากกินนั่นหวาน มันเบาหวานถามหาข่อยแล้วบ่พี่น้องเอ้ย ห่อไปเนี่ย เอาไปจ้องไว้ ตอนนี้ป้าได้สุก หน่วยนี้กำลังหลายเลยพี่น้อง สีดาต้นนี้ เริ่มหวานแล้วพี่น้อง ตะกี้บ่ทันหวานเนี่ย ฝนถ้าตกแล้วก็หวานพี่น้อง พี่น้องว่าจะเป็นตะกินว่าหน่อยนี่สุกแล้วบ่ <laughs> โมให้กัด แดดคัก ไปหอบเฟี้ยงให้งัวบางหัน จะกินบักหวานๆจะกินพอกินบ่พี่น้องว่านะ พอกินละบ่หวานละบ่นอ พี่น้อง พี่น้องว่าจะเป็นตะกินว่าหน่อยนี่สุกละบ่ หวานดีอยู่ที่พี่น้องเอ้ย มีเวลาดูแล หวานอยู่ เริ่มหวานแล้วพี่น้อง ตะกี้บ่ทันหวานเนี่ย ฝนถ้าตกแล้วก็หวาน จ้องเวลาไปได้ฮัก จ้องแหวน หน่วยละอันก็พอหน่วยละงา จ้องมาหักแล้วมัน พอต้นทุเรียนเขานะ กินละกินละมีหอยเวลาสิมาหอมออกสิดา ดูคักดูแน่ <laughs> นี่หน่วยนี่กินว่าพี่ สุกเลยพี่น้องพริกละ กินได้เยอะหน่อยเนี่ย กินได้กินได้กินได้ เวลาดูแลแดดคัก